สวัสดีจ้า ยายไหว พาแซ่บอันอีเปิดเบิ่งของลูกส่งมาให้ก่อนเด้อเขาส่งมาให้แม่กินเขาว่ามีปลาทูมีหยังนะก็บ่ฮู้ว่ามีหยังยายไหวอีเปิดเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อให้เขามาให้กินปีใหม่ นี่เขาส่งมานะ แม่ก็เลย อีเปิดเบิ่งแล้วโห มันแม่น เป็น ปลาทูอะแล้วอยากได้สามใส่น้ำแข็งบ่ออกบ่ โอ้พี่น้องแม่นปลาทูบัดแดแนวยายไหวมากค่ะตัวเนี้ย ปลาทูใหญ่ค่ะตัวเนี้ย โอ้โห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  เขาส่งมาให้แม่กินเห็นว่าแม่ มากแล้วเขาเลยส่งมาให้ ให้แม่กินอีกอันบ้านเฮ็ดก็แซ่บอีหลีตัวพี่น้อง อันมันอัน มันแซ่บมันมันบ่เค็มมันนะ เนี่ยพูดอะนี่แต่ตัวงามๆพี่น้องค่ะ ลูกส่งมา ให้กินค่ะโอ้โหโหโห บ้านเฮ็ดกับ อันแซ่บอีหลีบ่เค็มบ่หยังยามเฮาอบเฮา เฮาป่นกินก็แซ่บพี่น้องต้มป่นแล้วหั่นนึ่งผักกินกับนะ โอ้ยจักแม่นแซ่บนึ่งผักกาดซ้อมนึ่งดอกกะหล่ำโอ้โหลูกส่งมาเป็น ลังให้ผู้ใดให้แม่ได้กิน อืมพี่น้องจักแม่นเฮ็ดงามเนาะเพิ่นก็ได้เนาะเขาเจ้าก็ได้มื้อน่ะเฮ็ดงามงาม เฮ็ดเฮ็ดงาม เฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่ ยามเฮาอีกินก็ง่าย โอ้โห มีแต่โตงามๆพี่น้องเอ๋ยอ่ะ โอ้ โอ้โหแล้ววันนี้ข้างนี้ไม่อย่างเนาะบัดเนี่ยเอ้าข้างนี้กับปลาทูโอ้ตายบ่แม่นน้อยปานใดตัวซั่นน่ะเนี่ย โอ้โถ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  โอ้กินลงไปยายไหวเนี่ย <laughs> อ่ะกะหั่งบ่แม่นกินผู้เดียวดอกเอาให้พี่ให้น้องเฮาน้องเอ้ยเฮาไปกินนำกัน เนี่ยให้เอ้ยให้น้องเฮา ได้อยู่ได้กินนำกัน ของใหม่ๆได้กินได้ทานได้ใส่ อันนั้นอันนี้พูดอะโอ้โทษโทษพี่น้องปรากฏว่าลูกแม่เดียวกันตัว แม่ว่านะเนี่ย ปรากฏว่าแม่ลูก แม่เดียวกัน เขาส่งมาให้แม่กินนะ เขาเอาใส่อันซ่องฟิตไว้ก็ได้แม่เอาใส่อันตู้เย็นใหญ่ละ ยามเขาอยากยามใดให้ เขาก็ค่อยเอามากินนะสะล่ะ ใส่ซ่องฟิต ไว้ แบ่งน้องแบ่งอายกันไปกินนำละ โอ้โหได้กินได้ทานได้ นั่นเด้อสาธุลูกก็อย่าอึดอย่าอยากให้ลูกได้กิน ได้ทานน้ำแม่น้ำหยัง อย่าอึดอย่าอยากมีอยู่มีกินพูดอะพี่น้องเอ้ยอีนับมึงก่อนเด้อบัดเนี่ย ได้แล้วนี่ก็ส่งมาให้แม่อย่างสิล่ะแม่ว่าแซ่บหลาย แม่ว่าแซ่บแล้วเขาเลิกเอามาให้อีก เออ ก็เริ่มมาให้แม่อีก โอ้โถโถแม่อีนับเบิ่ง โอ้โถโถโถ มันจากอันเนี่ยเนาะ มันเขาให้จากอัน มัน อืม โอ้โถโถอันนี้ให้ใส่กระเบียนนี่อืม แม่ยายไหวค่อยเอาเข้าซ่องฟิต หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองนี่ละเนาะเออสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองโอ้ยพี่น้องเอ๋ยยี่สิบสองแพ็ค ยี่สิบสองสี่สิบสี่ตัวพุดะ <laughs> ตายตายลูกกูเห็นว่าแม่มากละส่งไม้แม่ไว้กินอัดช่องฟิตเฮาเฮ็ดได้หลายอย่าง อัน เอาใบตองหำหำแล้วหัน ผู้มักทอดก็ทอดเอาใบตองหำมันค่อยอันฟื้นง่าย ใส่หม้อหรือเฮาใบตองใบข่าใบใบตองก็ได้หำใส่หม้ออบนะอันแม่ฮ้องหำมันแบบที่ว่ากิ้งกิ้งพันพันพันโตมันนะแล้วก็อบกินแล้วก็ตำแจ่วบักเล่น จำพี่น้องเอ้ยจะมันแซ่บเด้อเนี่ยกับนึ่งผัก มักป่นก็ได้ แต่แต่ยายไหวท่านบ่เคยเอ็ดยำ คันว่าพื้นผู้เฒ่าเนาะ ว่าต้มยำนะ มีแต่อาหารแซ่บๆกดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อพู้นน่ะ <laughs> มีแต่อาหารดีๆยายไหวพาแซ่บอีหลี <laughs> กินเอากินเอายายไหวก็ได้กดติดตามให้ยายไหวเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อจ้า สวัสดีจ้า